ครับ วันนี้เจอปัญหาแล้วครับ นี่คือปัญหาใหญ่เลย ไม่ใช่ปัญหาน้อยๆเลย มาเจ้าปัญหามานี่ โอ้เจ้าปัญหาคอแห้งแล้ว ฮะ นี่คือเจ้าปัญหานะครับ เจอแล้วครับ ท่อแตกครับ วิธีการนะครับ หนักหนาเลยนะครับ ต้องยกท่อขึ้น
มันสิง่ายจังได๋ อันนี้ท่อนี่มันล่มไปเนาะ ล่มไปดำเอาต้นดันต้นนี้ มันต้องไล่ดินออกจักหน่อย
ก็แม่นแล้วเนาะ นี่คือปัญหา
นี่รุดบ่ได้นี่ รุดนี่ท่อนี่ขาดรุดตกลงเลย
ลงไปเลยครับเนี่ย เพราะฉะนั้นยกขึ้น เราจะยกขึ้น ค่อยยกขึ้น
ไปหาเอาไป
ล็อกขึ้น บัดนี้ตัวนี้ก็ขาดจำเลย ขาดจำมิด มิดจิรี
ตัวนี้ก็สิได้ตัด
ออกหมดครับ ออกหมด เปลี่ยนท่อเลย
ดันมองนี่มันแก้ปัญหานี่คือมันจำมองนี่
ตัวนี้ท่อรถเลยครับนี่ครับ ตัวนี้ท่อบ่ได้เลยนี่ ต้องไปซื้อท่อตัวนี้
เอาหนูมา
นี่เจอปัญหาแล้วครับ นี่คือปัญหาใหญ่นะครับ ระบบน้ำของโรงเรียนหัวใจหลักของโรงเรียนเลยตัวนี้ครับ รถไถดันท่อไปนะครับ ก็
ไถรถดำดินลงแล้ว
บ้า
มันไหลมาเรื่อยไหลมาเรื่อยมาดันมาเรื่อย
โอ้ โอ้ นี่ครับ ให้ขุดดินครับ นี่ อุกอ่าง เอาอ่างในอุราแล้วนี่ นี่คือปัญหา แล้วจะแก้ปัญหาครับ ไม่ยาก ไม่ยากครับ เราจะดันท่อนี้กลับขึ้นมาก่อน แล้วก็จะทำการยกท่อนี้ขึ้น ท่อนิ้วครึ่งขึ้นมา แล้วก็ต่อรถนะครับ ต้องไปหามา ตัวนี้ไม่พอแล้วครับ ต้องไปซื้อมาใหม่ครับ โดยช่างออมสิน นี่นายช่างใหญ่จากบ้านห้วยใหม่ ซ่อมได้ทุกอย่าง นายช่างใหญ่ ดูการจับจอบ กองเชียร์ครับอยู่นี่นะครับ วันนี้เจอปัญหาแล้วครับ นี่คือปัญหาใหญ่เลย ไม่ใช่ปัญหาน้อยๆเลย มาเจ้าปัญหามานี่ โอ้เจ้าปัญหาคอแห้งแล้ว ฮะ นี่คือเจ้าปัญหานะครับ เจอแล้วครับ ท่อแตกครับ วิธีการนะครับ หนักหนาเลยนะครับ ต้องยกท่อขึ้น
มันสิง่ายจังได๋ อันนี้ท่อนี่มันล่มไปเนาะ ล่มไปดำเอาต้นดันต้นนี้ มันต้องไล่ดินออกจักหน่อย
ก็แม่น เนาะ นี่คือปัญหานะ
นี่รุดไปแล้วนี่รุดนี่ท่อนี่ขาดรุดตัวพุ่งเลย
ลงไปเลยครับนี่ เพราะฉะนั้นยกขึ้นเราจะยกขึ้นค่อยยกขึ้น ล็อกขึ้นบัดนี้ตัวนี้ก็ ขาดจำเลย ขาดจำมิดจีรี
ตัวนี้ก็สิได้พัน
ออกหมดครับออกหมดเปลี่ยนทอเลย
เป็น จำมองนี่มันแก้ปัญหานี่คือมันจำมองนี่
ตัวนี้ทอรถได้ครับนี่ครับ ตัวนี้ทอบ่ได้เลยนี่ ต้องไปซื้อทอตัวนี้
เอาหนูมา
นี่เจอปัญหาแล้วครับ นี่คือปัญหาใหญ่นะครับ ระบบน้ำของโรงเรียนหัวใจหลักของโรงเรียนเลยตรงนี้ครับ รถไถดันท่อไปนะครับก็เคย
บ่แม่นรถไถรถดำดินลงยังวะ
บ้า
ดินมันลงเรื่อยมันไหลมาเรื่อยไหลมาเรื่อยมันก็ดันมาเรื่อยล่ะ
โอ้
แค่นี้บางนั้นมานี่ปุ๊บไปหาอุปกรณ์
โอ้ นี่ครับ ให้ขุดดินครับ นี่ อุกอ่างเอาอ่างในอุลาแล้วนี่ นี่คือปัญหาแล้วจะแก้ปัญหาครับ
ไปหาอุปกรณ์
ไม่ยากไม่ยากครับเราจะดันท่อนี้กลับคืนมาก่อน แล้วก็จะทำการยกท่อนี้ขึ้นท่อนิ้วครึ่งขึ้นมา แล้วข้อต่อรถนะครับต้องไปหามา ตัวนี้ไม่พอแล้วครับ ต้องไปซื้อมาใหม่ครับ โดยช่างออมสิน นี่นายช่างใหญ่จากบ้านห้วยใหม่ ซ่อมได้ทุกอย่างนายช่างใหญ่ ดูการจับจอบ กองเชียร์ครับอยู่นู่น ครับนี่เกิดปัญหาใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับท่อหลุดลงไปในบ่อ ไม่รู้ลึกกี่เมตรครับ ถึงไหม จะเอาท่อน้ำขึ้นมายังไง คอยติดตามชมกันครับ โอ้นี่ครับน้ำลึก ตอนนี้ ยาวประมาณ4 เมตร 5 เมตรครับ ยังไม่เห็นท่อ ยังไม่เห็นท่อนะครับ แสงไม้ตัวนี้ไม่ถึง นี่ยากกว่านี้บ่ บอนหอดน้ำอยู่บ่เห็นท่อ อ่ะ นี่ครับไฟฉายมาเลยครับ บ่เห็นมิดจีรีเลย
โค้งอีกต่างหาก โค้งอีกต่างหาก
โค้ง วายทางโค้ง เจอทางโค้งครับ โอ้ทางโค้งเอ้า เจอทางโค้ง ท่อหลุดลงไป จำมิด
เสียวฟางมัน
เนี่ยค้ำมันพอกัน โอ้ลึกแห้งเลยนี่บ่อนี่ ไม้5 เมตรนี่ยังไม่เจอ ไม่เจอ เริ่มชนแล้ว แน่ไม่รุดออกไปอีก อุ้ย เอาละปัญหาใหญ่หนักกว่าเดิมอีก ไม้ไผ่หลุดลงไปอีก โอ้ เมื่อนี้ครับเจ้าที่เจ้าทางเด้อลูกหลานเมื่อนี้มาปรับปรุงภูมิทัศน์ ด้านหลัง ปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น ไม่คาดคิดครับ หนักกว่าเดิมครับแทนที่เราจะต่อประปาได้แล้วนะครับมาหนักกว่าเดิม ยิ่งหนักกว่าเดิมอีกครับไม้ไผ่หลุดลงไปอีกไม่พอ ท่อก็หลุดลงไปอีกในบ่อนี้นะครับ เอาเราจะหาวิธีแก้ไขยังไงครับต้องใช้ไม้ ยาวมากกว่า10 เมตรนะครับ10 เมตร ดูกันครับ น้ำนี่คงไม่ได้ใช้อีก 3-4 วัน 5 วันครับเป็นอย่างนี้ เอามาดูกันครับว่า เราจะเอา โอ้ ลืม บ่ได้บอก ฮะ บ่ได้บอกเจ้าที่เจ้าทางนี่ พอหลุดลงไปบ้านนี่เจอ ไม้ไผ่หลุดลงไปอีกบ้านเนี่ย ต้องโอ้ลืมข้าวแล้วว่าจะผู้ใหญ่เพิ่นจัดการ เอา เราทำบ่วงก่อนครับเราจะทำบ่วง แก้ปัญหาครับเนี่ยครับ บ่วงกับ โอ้ได้บ่เลยกระปอมมันห่วงไงพูด มันทอมันหน่อยดิ มันจังหวะดึงอะนะจังหวะสิทธิ์อะมันบ่ได้ เพราะว่ากามันใส่ไม้ไผ่ล้มนะแล้วก็พูดลึด ลึดลึด
ว่าไปสายมันซองเนี่ยลูก
ไฟสายนี่เลยเอาไฟสายไปใส่อีกแล้วบัด ลองตอนนี้เบิ่งก่อนลองทดสอบก่อน นี่คือเราจะคล้อง ไม้ไผ่ ให้ไม้ไผ่ขึ้นมาก่อนครับ
แป๊บซ้ำนี่สองตัวนี่คือเขาแป๊บใหม่เลย แป๊บใหม่ต่อลงเลย
ต่อแบบนี้
แป๊บใหม่ลงไล่ลงเลยเพราะว่ามันบ่ได้น้ำเลาะนี่ไหม
ก็ขันจังสันเป็นขันสุดท้ายแล้วเอาไม้ไผ่ออกซะก่อน
แล้วแหลก
ตอนนี้เอาไม้ไผ่ออกก่อนครับไปแก้ปัญหาโดยการ
มีหนึ่งมาเคลียร์ไม้ไฟให้มัน
เห็นไม้ไผ่บ่เนี่ย
แลนให้มันไปอยู่ข้างๆอยู่
ตัวนี้แหละตอนี่ คล้องคือกระปอมนี่ครับ ตัวนี้ก็ปลอมกานะ พยายามที่จะส่องให้เห็น
เดี๋ยวเอามาอีกตัวหนึ่งมา ให้มัน
เห็นดวง
ให้มันออกมาอยู่มันไปติด
ตอนนี้มันอยู่เลิกปานใดอยู่ฮอดทางโค้ง
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้วบ่
มันต้องใส่ไม้ตัวอยู่สุดพวงไปนำ
สายหลุดตุ๊บ มานี่มานี่ อันนี้ ทางนี้ หลุดลงไปช่วยอีกเลย เอานั่นลงไป อ๋อเอาลงไปเลยครับ ไม่เห็นอ้าวเปิดกล้อง ดู ซ้ำ นี่ครับ โทรศัพท์หลุดลงไปช่วยอีกเลย 5 ขวบมัน เห็นบ่ โอ้ เห็นบ่ เราจะเอา ไม้ไผ่ที่หล่นลงไปครับ ขนาดความยาว 5 เมตร ได้ปะ ได้ปะ ถืกปะ บ่ถืก ของขึ้นมาได้แล้วครับ นี่ เราใช้วิธีนี้ครับ ใช้วิธีนี้ เอาไม้ไผ่ขึ้นก่อนครับ เอา โอ้ นี่ตัวที่หนึ่งครับ เราเหลือท่อครับ เหลือต่อไปเหลือท่อครับ เราจะลองใช้วิธีนี้ดู นี่ครับ
เอาตัวยาว มีตัวยาว ไม่ใช่ตัวยาว
ครับ เราก็ทำการแก้ไขปัญหาครับ ปัญหานี้เราจะเอาไม้ไผ่นี้ยาวๆ นี้ขึ้นไปครับ เอ้ย มาช่วยกันหน่อย จับไม้ไผ่หน่อยเว้ย ไอ้ เอ้ย นั่นที่ละ ใครอยู่ก็ไม่มาช่วย เฮ้ย นั่นแหละ จับดีๆ นะ จับดีๆ เอาละ นี่นะครับ เราแก้ปัญหานะครับ ท่อมันหลุดลงไปในบ่อนี้ งานก็ทำไปเรื่อยๆ ครับ ดินก็มาถมข้างล่าง ด้านหลังไปเรื่อยๆ รถยกขึ้นไปเรื่อย พอได้ ดู ปล่อยก่อน เออ ยางไป เออ โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว เอาละ เอาละนะครับ ตอนนี้เราก็จะใช้วิธีนี้ดูว่ามันจะได้ผลหรือไม่ ตอนนี้เรามองไม่เห็นท่อเลยนะครับ ท่อที่มันหลุดลงไป จับเลยครับ ไม้ไผ่หลุดลงไป เอาเชือกมัด ว้าย เอาเชือกมัดลงไปครับ นี่ ปัญหาใหญ่ ดันมาดันมา เอาไปไกลใช่ไอ้ท่อ มันหลุดท่อหลุดลงไป ท่อหลุดลงไปในนี่บ่อนี้ นี่งานช้างเลยนะครับไม่ใช่งานช้างเล็กงานช้างใหญ่ ใหญ่กว่างานช้างสุรินทร์อีก บอกโอเคครับไปเรื่อยๆครับ
รุดลงไป
อย่าหลุดลงไปอีกเลยช่วยอีกเลย ไปดูก่อน ว่า5 เมตรลงไปเมื่อกี้นี่มิดจีรีเลย เห็นปะ
มันลงหูได้เขา
พี่
ว่าทอรุ่นนี้มันบ่
เออ
ว่าแน่นบ้านไหนนั่น ทำมือก็ยังสิเขาหูนี่ยังสิบ่
จากมันสิ มันถือก่อน โค้งพร้อมบัด ทางโค้ง เรามาเจอทางโค้ง
สายซองลงไปเนี่ย
นี่ลงไปจนสุดไม้ครับ ไม้ยาวเกือบ10 เมตร ยังไม่เจออีกว่ะ อุ้ย อุ้ย ถ้าว่าสันเขาเปลี่ยนทอเลย เอาทอใหม่มาต่อใส่เลย
ทอตัวนั้น
นิ้วเครื่อง นิ้วเครื่อง นี่มาลด มิดจีรี พอเห็นเนี่ยเปลี่ยนทอใหม่ซื้อทอเพิ่มก็คือ ขาดใจเลยหัวใจหลักของโรงเรียนครับ สร้างไง สร้างไง เราจะแก้ปัญหา นั่นเอาไหมนะ มันถอดว่าอะไรมันหลุดลงไปเลยครับ เอาไม้ลงไปนี่สุดยังบ่พออยู่ ว่าโอ้ยสิไปล้างมันดีหยังกระดอกกระเดียแท้เอา อ่ะ เออนั่น
ไปยิงดอกเครื่องแห้งเครื่องมันแรง รถมันแรง ท่านี่ละท่า
ทางนอก
แต่ท่าในมันก็สิถือเก้าอยู่ได้เว้ย
ทางนอก
กาว่ามันยาวอยู่ประมาณ
ฮะ ครับ
เออเนี่ยมาต่อไปไกลแห้งมันมาถึง
ฮะ
เราเท้าหย่อนคนกว่า
ไป
มันมีแต่ผู้ถอยเนาะมันห่อน
เอาต้นนั้นนะเอาต้นคออันนั้นนะเอาคอนั้นนะ
เนี่ย เมื่อให้ยัง เออเอาแล้วไป แล้วไป ว่าแต่ยั่งเลย เอาละ
เอานั่นไป ไปโรงพยาบาล
ฮะ สีเกตเลยบ่ เอาละ
อยู่จึกเลยล่ะ
นี่เราก็จะเอาท่อลงนะครับ ก็จะป้องกันไว้ก่อนนะครับเอา ไม้รัดปากไว้ก่อน เพื่อป้องกันมันตกลงไปอีก ถ้าตกลงไปอีกนี่วะแล้วเลยนะครับ ไม่จกไม่อย่างเดียว ตอนนี้เราจะขึ้นไปก่อนนะครับให้ครูสวัสดิ์ขึ้นไปครับ ไปครูขึ้นไป มันจิโกงแล้วเนี่ย พอเอาไปผุดก่อนครู ถอยก่อนถอยก่อนให้คุณครูขึ้นไปครับ เดี๋ยวเราจะเอาหางขึ้นไปก่อน เอาละนะครับเราจะ เอาปลายมันขึ้นไปก่อนนะครับ เอา นะครับเอาละ โอ้อย่าเพิ่งเด้อมันต้องเอานี่ออกก่อน ข้างนอกอีก นี่ครับ นอกจากจะเป็นครูแล้ว ก็ยังเป็นภารโรงด้วยในตัว นี่ แก้ปัญหาด้วยกันครับ <laughs> เอาละครับ ไปแล้ว อ๋อถอยไปอีกครับ ดันขึ้นไปครับ ดีดปากเพิ่นซะละ เอาละขึ้นไปได้แล้วเอาละเอาละโอ้แค่นี้ บ่จังสันละเดี๋ยวท่ากาวตอกเข้าไปแน่ๆเด้อ ตอนนี้เราท่อ หย่อนลงไปเรื่อยๆครับ เอ้า คือส้นกันบัด
โอ้มันโซ่
อ๋อ อ๋อ ขอให้รู้ล่วงนะครับ
เพราะมันแตก
ท่อหลุด
ท่อ
ท่อหลุดว่ะ
ท่อหลุด เอาไปเลย
ส้นด่ากันหน่อยหนึ่ง
เอาละนะครับนี่ป้องกัน ครับท่อใหญ่นะครับ
โชคดีว่าท่อใหญ่
ให้มันลงไปเลยครับมันอยากได้ท่อใหม่ครับ ฐานครับตอนนี้มีฐานจุด มาตรฐาน นี่คือนายช่างใหญ่จากห้วยใหม่ครับ เพื่อนกลับหมดแล้วแต่ว่านี่ยังไม่กลับแสดงว่า ทำงานด้วยความเต็มใจโอ้ตรงต้น
นี่มาต้นครับ
มาตรงต้น
โอ้ อันนั้นบักคีบ
ดันลงไป น้องไม่บอก เอาละนะครับเอาไปต่อเลยคุณครูสุเทพครับ โควิด ผลิตยาก
8
แล้วมันสิตกแล้วฮะมือ ทาข้างในด้วยนะครับ
หาคนไหนรอบ
เนี่ยตัวเขาบอกมีมันมอง เอาไปไหนมองกัน
เข้าไปนะ
แต่มันเจ็บเขาหลุด
ทำการต่อนะครับ
แม่นี่มัน ปูมาเลยหมด
ต่อ
น้ำมันหยดลงมา
สองไปนะ
ไฟฝ่าก็ไปฝ่า
เราจะทำความสะอาด ทำความสะอาด ท่อเก่าก่อนนะครับ
ตัวนี้บอกว่าน้ำใส่
นี่ละหัวใจหลักของเรา
แต่ก่อนมีลูกสาวน้องอยู่นี่ ก็เปล่า
ครับ
เขาก็ถมของสาเขา
อ๋อ
ตะกี้ที่เพิ่งเฮ็ด มองหามันน่าโหเห็นบ่คือจะสูบมาไว้
แทรก เช็ดที่เหรอ
ก็เอาแป้งสีเขียวผมมีมา โอ้โหละไม่แข็งๆอยู่
ฮะ ว้าวมันที่แปลง แต่ว่าท่อมันลึกเขาเจาะลึกอยู่ เอาละครับเสียบเข้าไปให้มันจำ ดันไว้
โอ้ย
จับไว้นะคู่กันนะ
ปั๊มก็สิไปเพราะปั๊มไป
นั่นไว้ ตอกลงไป ตอก
เอานี่บ่เอาประแจ
ตอกปัจแจไม่แตกตีไม่นี่ไม่
แต่ตัวที่ต้องเอามานี่
ไผ่เอาไม้นั่น เคาะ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 
เพราะมันแตกแล้วก็เจ็บไหม
โอ้ย สิได้พักแล้วว่าหันเอาละ นั่นเจ็บบ่บาดนี่
ยาเด้นิ้วหักเด้
ผมเจ็บแล้ว <laughs> บอกเจ้าที่ว่าหันกับบ่ฟังแล้ว ผูกเชือกไว้ครับ เพื่อป้องกัน อาการพลาดเมื่อกี้พลาดไปแล้ว เคยพลาดไว้แล้วเราก็ต้องป้องกันไว้ครับ มันหลุดลงไปครับเอาขึ้นไม่ได้ เอาไปเลยครับ ค่อยๆครับค่อยๆ ค่อยๆครับ ดีนะที่ท่อมันใหญ่
ท่อหน่อยแอนกันพอดีเลย
บ่ ต่อไว้
ติดขอบติดขอต่อคอ
ทากาวทากาว
ครับ
ตอนนี้เราจะทากาวแล้วครับเอาเด้อ เจ้าที่เจ้าฐาน
มันเจ้า จะทำอะไรนะเจ้า
เออ
โอ้ยอย่าท่ามือคู่ทีหรอก
เจ้าถิ่น ตอนนี้กำลัง เนี่ย <laughs> ก็ได้ตุ้ยคือเก่าหั่นล่ะเจ้าเอ้ย
มันสิบ่จับไว้ก่อนมันขันเขียว เอา
ลุ้นกันอยู่
บอกว่าอย่าท่ามือคู่กันสั่นกว่าเก่า
อย่าได้คุณสุเทพเห็นแต่คนหลายอยู่
ติดออกเลยซ้ำแบกคนใหม่เลย
อย่านะ อย่านะ ลูกเจ้าได้ไหน
โอ้ยก่อนจะไปหลับ
โอเค เข้ามาปลูกไว้นี่จังหน่อยกัน
พูดแล้วหัว
อ๋อจองใส่เทิง โทษโทษโทษ โอ้โห
ง่ายกว่า
มันเสือกยากอยู่ กันครับ ไปเอาน้ำมาหน่อยไป ต่อสายมาเลย กรอกน้ำดิ ครับก็เสร็จแล้วครับรอให้มันกาวแห้งนะครับกาวแห้งก่อน ที่ระบบประปาหัวใจ สำคัญของโรงเรียนนะครับ นี่ เสร็จแล้วครับ หวังว่าน่าจะใช้ได้นะครับ
เวลาไปก่อน
ขอบคุณนะครับ และสวัสดีครับ
<laughs>